ฮัลโหล大家好สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับมิ่งถุยไม้ค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้ว แล้ววันนี้ก็จะพาทุกคนขึ้นไปอยู่บนดวงจันทร์ ไปเต้นบนดวงจันทร์ด้วยกันกับหนุ่มๆ INTO 1 ค่ะ ซึ่งในวันนี้ตอนเช้าหนุ่ม INTO 1 ได้ปล่อย เอ็ม วี ของเพลงใหม่จากอัลบั้ม Into the Cloud ออกมากับเพลงที่มีชื่อว่า Dancing on the Moon นะ เต้นบนดวงจันทร์จะออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวต้องมาดู เอ็ม วี นี้ไปพร้อมๆกันนะคะ ซึ่ง XiaoJiu เราก็ได้มีคอมเมนต์มาบอกว่า คือสไตล์เพลงเซ็กซี่เล็กๆ แบบนี้ทุกคนมีความคิดเห็นเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวขอมาดู เอ็ม วี ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวจะมาตอบความคิดเห็นนี้ของ XiaoJiu ท่านชายกรชิตนะคะ โอเค ไม่รอช้าเรามาเริ่มรับชม เอ็ม วี นี้ไปพร้อมๆกันเลย พร้อมแล้ว เริ่ม มาดูความสไตล์เซ็กซี่ของหนุ่ม INTO 1 กันสักนิดหนึ่ง แล้วก็ประเดิมมากับ Liu Yu คือนอนอย่างหล่อทุกคน คือเปิดมาคือยังหลับอยู่นะคะ โอ้ยเมื่อกี้ไม่ทัน Santa แล้วก็มาต่อกับพี่ Riki โอ้ยแล้วก็คือแบบทำมือแบบนี้เหมือนมีกิมมิกอะไรสักอย่าง แต่ก็คือหลับกันอยู่นะคะทุกคน อืมมิกะ คือขนาดนอนยังเป็นแบบว่า เหมือนเป็นรูปปั้นอะเหมือนเป็นแบบว่าจิตรกรรม ประติมากรรมอะไรสักอย่าง อืม มีความเป็น ซี ทู เล็กๆนะทุกคน เสื้อเชิ้ต เสื้อเชิ้ตของท่านชายกรชิตของเรา โอ้โห แล้วดู ลายคางอย่างคมเข้ม หมวกโมเมื่อกี้อย่างเข้ม แล้วก็พี่ป๋อนะคะ ทำไมพี่ป๋อรูปนี้ดูมีความแบบว่า เซ็กซี่ ขยี้ใจ โอ้ไม่ทัน แล้วก็มากับไพ่พ่าย อย่างหล่ออย่างเข้ม อื้อหือ ไม่ไหว โอ้ยเคยอยู่ เอเค อันนี้ก็คือหลับไหลกันหมดเลยนะคะ โอ้ย เปิดฉากมาเดินแบบคล้ายๆแบบเดินแบบเดินแคทวอล์ก แล้วก็ยังเป็นภาพขาวดำอยู่นะ เอ้ย เฮ้ย ชุดแบบว่า อื้อหือ เมื่อกี้เห็นฉาก Liu Yu แบบว่า อย่างดุอย่างเป็นพ่อเสือ และดูสายตา ไม่ธรรมดา
也能感觉到
อู้ลูกลูกปากลูกปาก
有什么划过那天边，想要下的让我依靠直觉。
เว้ย โหอยากจะแบบวนกลับไปท่อนนั้นสักแบบสิบรอบ
Take it down, take it slow.
ว้า Take it down take it slow ช้าๆจ้ะอย่ารีบร้อน และตอนท่าเสยผมใช้สองมือ อยากจะดูเป็นภาพสีเลย
Didn't I lose control？我看在天地之间蔓延，倾斜星空就因为我无眠。
โอ้ พ่อ พ่อลิกิไม่แผ่วไม่แผ่ว
We are about to break the night.
We are about to be tonight.
I can feel my body flying away now wings. I can feel my vision dancing with the magic on the moon. Dancing on the moon.
โอ้ เฮ้ยท่อนมิกะคือดีมากๆนะคะแล้วมาต่อกับท่อนหลินโม่ท่อนหลินโม่คือ ดีมากเป็น high note ที่แบบเพราะมากแบบ พอฟังแล้วมันแบบว่า stuck เข้ามาในหูเลยทุกคน แล้วก็ stuck เข้ามาตรงใจติดเข้าตรงกลางใจเลยนะ แล้วหล่อมาก
Can't you see my body flying away now wings? I can feel my vision dancing with the magic on the moon.
โอ้ เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าอยากไหลยังไงให้มันเป็นเซ็กซี่ขนาดนี้พ่อ แล้วก็แบบว่ามีมือมีมือ
Dancing on the moon.
อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร เหมือนเป็นแบบว่า body shape เซ็กซี่สุด
跳着树叶的舞。
โอ้ รูปไร โอ้ยฉันอยากจะวนดูท่อนนี้อีกหลายๆรอบแล้วดูค้างฉากนี้ ตุยไปเลย อืม
Dancing on the moon，跳着树叶的舞。
โอ้ เต้นสามคนนะอันดับสามแรกนะคะ top three โอ้เบรกแดนซ์เบรกแดนซ์ตั้งแต่เริ่มต้นเพลงเลยเหรอ โอ้วะ อือหือ ค้างไม่ทันช็อตเมื่อกี้กับฉากที่ ท่านชายกรชิต XiaoJiu หันมาอย่างเท่โอเคต่อ
月光在唤醒着
โหแล้วแบบเสื้อสีทูอ่ะ
沉睡已久的脉搏，有什么人守在心间？
อือหือ ไปไปลูก ถ้าเข้มขนาดนี้ดุขนาดนี้ ใจแม่ไม่ไหวนะ จะผิดโพนะเนี่ย
呼唤着的野心，渴望危险。
Let it burn, let it
ส่องประกายมาก
Feel the night, lose control.
อู้
早已到达夜的
โอ้ท่อนคืออยู่ภาษาอังกฤษเมื่อกี้ ดีงาม แล้วก็มาต่อกับหยุนหยวนนะคะ
边际线，浩瀚星空要为我无眠。
โฟกัส โอ้
Speed up, we gon' break the sky.
เฮ้ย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 โทนเคเคเมื่อกี้ เกือบจะแบบเป็น high note แล้วทุกคนอย่างดีอย่างดี แล้วก็มาต่อกันนะคะเว้ยอันนี้คืออะไร มี Liu Yu AK แล้วก็ XiaoJiu นะ โอเค
I can feel my body flying like no wings. I can feel my
โอ้ท่าเต้นมีความแบบว่าเซ็กซี่ ขยี้ใจอีกแล้ว อืมพี่ปอเซ็กซี่มากไม่ไหว แต่ช็อตนี้ของ XiaoJiu คือ ห้ามใจยังไงก่อน ห้ามใจยังไงก่อน
Can't you see my body flying out with no wings? I can feel my vision dancing with
โอ้โหรูปไลท์
Dancing on the moon.
ฉันต้องหยุดเลยท่านี้ แล้วก็ค่อยแบบว่าเลื้อยแบบอย่างเซ็กซี่ เป็น เอ็ม วี ขาวดำที่แบบ โอ้โหน่าจะแนวมีเป็นท่าเต้นแบบไร้กระดูกอะทุกคนไร้กระดูก แต่อย่างเซ็กซี่ เซ็กซี่มากเป็นภาพขาวดำยังเซ็กซี่ขนาดนี้ อุ้ย อื้อหือแล้วก็ตัดเข้าสู่เบรกแดนซ์นะคะ แต่ว่ามีท่าเมื่อกี้ท่าแบบเหมือนคล้ายจับมือเต้นด้วยกันอะอื้อหืออย่างดี แล้วก็มาต่อกับเบรกแดนซ์นะคะ อืมเล่นไฟ
无边宇宙，自由没尽头。
โอ้โอ้ยช็อตพี่ Riki เมื่อกี้ แล้วก็เปิดมาเจอกับน้องนายนะ
光阴洁白昼。
โอ้โหโอ้ยขนลุกช็อตเสียงสูง high note ของ XiaoJiu เมื่อกี้คือแบบอย่างพีคอย่างดีเฮ้ยชอบมาก โอ้ I can feel อยู่ตรงนี้ก็ feel เหมือนกัน เฮ้ยช็อต AK เฮ้ยถึง AK จะมีช็อตไม่เยอะนะแต่แบบเฮ้ยช็อตเมื่อกี้แบบลุคดีมาก ชอบความแบบว่าเสื้อระยิบระยับเอ้ยมีเล่นสายตาเจ๋จิ๋ว เฮ้ยเสื้อวิบวับวิบวับจังเลยอ่ะ พี่ป๋อเอาอีกแล้ว Dancing on the Moon แล้วก็มากับช็อต AK เต้นเน้นๆ ว่าอย่างเซ็กซี่ เห็นช็อตเมื่อกี้หรือเปล่า ความเสียจิ๋ว เฮ้ยตายไปเลยเซ็กซี่มาก โอ้ โอ้แล้วก็เป็นภาพสี เดี๋ยวนะใครนั่งกับใครนะ เอ๊ะ เฮ้ยเหมือนเป็น เหมือนเป็นประติมากรรมเหมือนเป็นรูปปั้นจริงๆอะทุกคนเพราะว่ามันเป็นแบบว่าคล้ายๆเป็น อยู่ในพิพิธภัณฑ์อะ และเหมือนหนุ่มๆเป็น รูปปั้นเป็น statue เป็น ที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์อีกทีหนึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์ INTO One จาก background ข้างหลังนะคะมีแบบว่าเขียนว่า INTO One ด้วยนะ แล้วก็ คือค้างแบบเป็นค้างท่ารูปปั้นอะท่าค้างเป็นท่าประติมากรรมอะ และคือท่านี้ท่านั่งคือแบบ ใช่เลย โอ้ ดีงามอะไรขนาดนี้คือบอกได้เลยว่าคำเดียวว่า เซ็กซี่ขยี้ใจมากๆแล้วก็ เอ็ม วี นะคะจะมีความเป็นแบบว่าเป็นโทนแบบ โทน โทน โทนเก่าๆหน่อยโทนแบบว่าโทนสีดำขาวโทน เอ่อมันจะมีช่วงที่มีจังหวะที่เป็นเอ่อฉากสีด้วยนะคะทุกคนแต่ว่าจะไม่ใช่แบบว่าเป็นสีสดใสนะจะเป็น โทนแบบว่าโทนดำดำขาวแล้วก็เป็นโทนแบบว่าเหลืองแต่ว่าไม่ไม่ได้สว่างขนาดนั้นอะแล้วก็ชุดนะคะจะมีความเป็นแบบว่าวิบวับวิบวับเล่นแสงดีมากแล้วก็มีความแบบว่าเซ็กซี่ขยี้ใจมากๆไม่ว่าจะเป็นท่าเต้นแล้วก็เนื้อหาเพลงก็มีความ เซ็กซี่ขยี้ใจเช่นกัน ท่อนร้องภาษาอังกฤษของเพลงนี้มันดีมากเลย แล้วก็ท่อนร้อง high note ของ XiaoJiu คือท่อนนั้นคือแบบขนลุกปับปับปับแล้วก็ติดแฮชแท็กด้วยนะคะ กับท่อน high note ในเพลงใหม่ของ GaoXingChen คือต้องยกให้จริงๆกับท่อนนี้ท่อน high note ของจิ๋วจิ๋วคือแบบ อย่างดีอย่างติดหูอย่างขนลุกพุบพับไปหมด แล้วก็ท่อนเสียงสูงของเอ่อโมโม่ก็คือดีมากนะคะ คือดีงามมากกับเพลงเพลงนี้ เป็นอะไรที่แบบ โอ้ย Dancing on the Moon อยากจะไปเต้นบนดวงจันทร์กับหนุ่ม Into One ด้วยเลยอ่ะทุกคน ใจเต้นแรงมากตอนนี้บอกเลยไม่ไหว โดยรวมแล้วเพลงเพราะนะคะ แล้วก็ เอ็ม วี ทำออกมาได้ดีมากๆถึงแม้ว่าอาจจะมี อ่าตัดฉากเร็วไปหน่อยนะทุกคน อาจจะต้องแบบว่าดูหลายๆรอบค่อยๆซึมซับไปในแต่ละซีนนะ หล่อมากแล้วก็เซ็กซี่ขยี้ใจมากๆจริง แล้วก็อย่าลืมเข้าไปดูกันด้วยนะคะกับ Into One เพลง Dancing on the Moon ในช่อง Into One ทาง YouTube นะคะทุกคนเข้าไปกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์แล้วก็ให้กำลังใจหนุ่มๆกันเยอะๆนะ ก็จบแล้วค่ะสำหรับ Reaction วันนี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งเพื่อติดตามคลิปที่มันจะปล่อยออกมาหน้าๆด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน ขอลาไปดูอีกรอบก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย